สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ วันนี้ที่สาขาตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ กับสมาชิกนิสสันนาวาร่าค่ะ รถที่มีปัญหาควันดำนะคะ รถวิ่งอืดแล้วก็กินน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ ทีมช่างนะคะ วินิจฉัยอาการให้คำปรึกษาค่ะ แนะนำแนวทางในการแก้ไขค่ะ สำหรับนิสสันนาวาร่าคันนี้นะคะ จากที่ทีมช่างได้วินิจฉัยอาการแล้วนะคะ จะต้องมีการตรวจสอบในเรื่องของระบบเครื่องยนต์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของท่ออินเตอร์ และมีการเปลี่ยนสาย Vacuum ใหม่นะคะ และมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง พร้อมกับการบำรุงรักษาค่ะ ด้วยสารเสริมประสิทธิภาพค่ะ ผลิตภัณฑ์จากส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง เดี๋ยวเรามาวัดควันดำนิสสันนาวาร่ากันนะคะ ว่าค่าควันดำนะคะจะอยู่ที่เท่าไหร่ ค่าควันดำนะคะ 97.2 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เกินมาตรฐานกฎหมายกำหนดนะคะ มาตรฐานกฎหมายรองรับไว้ไม่เกิน 45 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ และนี่เป็นขั้นตอนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ อย่าลืมว่าทุกๆ ครั้งในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ จะต้องเปลี่ยนพร้อมกับไส้กรองเครื่องใหม่ค่ะ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าน้ำมันทุกหยดนะคะ ที่จะไหลเข้าสู่ระบบเครื่องยนต์จะต้องใสสะอาดค่ะ ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ เลือกใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของซันซอยค่ะซันซอยอัลฟาซิน CJ4 น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์คุณภาพสูง ให้การหล่อลื่นอย่างสมบูรณ์และยอดเยี่ยมในมาตรฐานคุณภาพ ISO 9001 ควบคู่กับสารเสริมประสิทธิภาพค่ะ VT1 Super Treatment เพื่อช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์ค่ะ ปกป้องชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ น้ำยาล้างหัวฉีดดีเซลค่ะ เพื่อช่วยขจัดควันดำละลายสนิมละลายเมือกทำให้อัตราการเร่งดีขึ้น มีสารเคลือบปั๊มและหัวฉีด หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการล้างท่อไอเสียค่ะ คือการล้างเอาเขม่าที่ติดบริเวณภายในท่อนะคะ ออกมาให้ได้มากที่สุดค่ะ เพื่อให้รถยนต์คันนี้นะคะ มีควันดำลดน้อยลงค่ะ หลังจากซ่อมบำรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดควันดำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าค่าควันดำจะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ ค่าควันดำเหลือเพียง 35.3 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ ผ่านเกณฑ์มาตรฐานกฎหมายกำหนดแล้วนะคะ
ครับสวัสดีครับตอนนี้นะผมนั่งอยู่บนรถนิสสันนาวาร่านะครับก็รถคันนี้เดินทางมาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณพี่ติ่งนะครับพี่ติ่งวิดีโอนะครับที่นะครับและมีการประสานงานนำรถคันนี้เข้ามานะครับเพื่อการดูแลนะครับรถคันนี้ใช้งานอย่างไรนะครับก่อนหน้าที่จะมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งอาการเป็นไงเรามาทำความรู้จักเจ้าของรถก่อนนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับรบกวนขอชื่อนิดนึงครับผม
ผมประยุทธ์อินทรพิทักษ์ครับ
ครับพี่ประยุทธ์เลยนะครับ
ครับ
สวัสดีพี่น้องชาวชนที่รักทุกคนนะ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับเดินทางมาจากที่ไหนครับพี่
ปราจีนบุรีครับ
ปราจีนบุรีนะครับรถคันนี้ อาการเป็นยังไงบ้างขอรอบแรกเลยที่เรามาคุยกัน
ควันดำ
ครับ
เร่งไม่ขึ้น
ครับ
แล้วก็กินน้ำมันมาก
เดี๋ยวเราตรงไปอีกครับตรงไปอีกครับเราวิ่งยาวๆอันนี้นึง กินน้ำมันนี่คือกินน้ำมันเครื่อง
กินน้ำมันเชื้อเพลิง
หรือน้ำมันดีเซล กินน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับรถคันนี้ใช้งานอย่างไรบ้างครับพี่
ก็วิ่งปกติฮะ
ไม่ปกติ
แล้วก็ไปเหนือด้วยไปแม่ฮ่องสอน
จากปราจีนบุรี
ครับ
ไปแม่ฮ่องสอน นะครับคือไปประจำ นะครับก็เดินทางประจำ
นานๆนานๆทีฮะ
นานๆครั้งนะครับแต่ก็คือเดินทางไกลแน่นอน
ไกล
นะครับอาการควันดำกินน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับเคยนำรถเข้าไปตรวจสอบที่อู่อื่นๆหรือสถานที่บริการอื่นๆมาก่อนไหมฮะ
ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามวงรอบแล้วก็แจ้งช่างเขาว่า
ครับ
อาการเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่เขาก็ยังไม่ได้ทำให้
ครับ
เขาบอกขี่ได้ขี่ไปก่อน
ขี่ได้ขี่ไปก่อน นะอ่ะโอเคครับขี่ได้ขี่ไปก่อน วันนี้เดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องนาวาร่าให้ฟัง นะครับนาวาร่าเนี่ยจุดอ่อนของนาวาร่าคืออะไรเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับตอนนี้รถคันนี้นะครับได้รับการดูแลจากส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ อาการควันดำนะครับควันดำรอบแรกที่เรา test เท่าไหร่ฮะ
ประมาณ97
97 ตอนนี้ล่าสุดเหลือเท่าไหร่ครับ34 กว่าๆนะครับ34 กว่าๆทำอะไรไปบ้าง นะครับวันนี้ก็ดูในเรื่องของระบบอินเตอร์นะครับอินเตอร์คูลเลอร์นะครับก็คือระบบเทอร์โบนะครับรวมถึงจุดท่อ Vacuum ต่างๆนะครับที่เข้าไปดูแลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือใช้สารเสริมประสิทธิภาพของส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเข้าไป ตอนนี้ที่ขับอยู่ตอนนี้ กับตอนที่มานี่แตกต่างกันเยอะไหม
ก็แตกต่างนะเพราะว่า ยิ่งตอนแรกอะที่มารอบแรกอะ
ครับ
มันขับ ไม่ออกอะ
ไม่ไปเลย
เหยียบมันไปแต่มันไปแบบไม่ทันใจแล้วก็ เรากลับมาจากเหนือ
ครับ
มันอันตรายมากเลย
อันตรายนะครับเพราะก็ต้องขึ้นเขาด้วยนะครับต้องใช้กำลังส่งสูงนะครับในการวิ่ง
อ่า ใช่
รอบเขาเรียกวิ่งรอบต่ำต้องใช้เครื่องยนต์สูง
ครับ
นะครับกำลังเครื่องยนต์สูงตอนนี้นะครับก็ดูแลเพียงเล็กน้อยนะครับเพียงเล็กน้อยเพราะว่ามาใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเราวิเคราะห์งานตรงจุดแก้ปัญหาตรงจุดเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายให้เจ้าของรถ
ครับ
นะครับรอบแรกเรามานี่ผมตีประเมินราคาไป 20,000 กว่าบาท
ครับ
เจ้าของถึงขนาดตกใจนะ ตกใจนิดนึงเพราะเป็นยอดเงินค่อนข้างสูง
ครับ
นะครับแต่คราวนี้นะครับเมื่อมีการตรวจละเอียดนะครับการแก้ไขอะไรบ้างทำอะไรบ้างตรงนั้นนะเป็นสิ่งสำคัญ นะครับการตีราคาการเสนอราคาไปฝากบอกสมาชิกที่ติดตามนะครับ การตีราคานะครับเราต้องตีเป็นของเสียทั้งหมด นะครับเพื่อเขาเรียกเผื่อไว้นะครับในการดูแลนะครับถ้าเกิดเราตีราคาไปฟิกเลยเนี่ยการที่จะนำราคาใหม่เข้าไปเสนอในการแก้ปัญหายากละ ยากแหละเจ้าของรถเองก็จะเกิดความไม่มั่นใจแล้วว่าอ้าวตีราคามาขนาดนี้แล้วผมเจอราคาขนาดนี้นี่คืออะไร จะมีคำถามเยอะนะครับการประเมินจากใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเราจะประเมินจากคำว่าเสียเลยเราตีเสียทั้งหมดต้องเปลี่ยนอะไรบ้างต้องทำอะไรบ้าง เมื่อรถเข้ามาเราจะตรวจสอบอะไรที่เสียเราจะเปลี่ยน อะไรที่ไม่เสียนะครับเราจะต้องใช้งานต่อเราก็ต้องประเมินอีกว่าของที่ไม่เสียตัวนั้นเนี่ยจะใช้ได้งานได้ยาวนานแค่ไหน ก็ต้องมาประเมินกันอีกนะครับตอนนี้ก็ รถขับสบายขึ้นไหมฮะ
ครับสบายขึ้น
สบายขึ้น
เหยียบมันก็ ปื๊ดขึ้นมาเลย
อัตรารอบเครื่องยนต์มา
ครับผม
นะครับ มารอบแรกกลับไปหนักใจไหม ที่คุยกันรอบแรกเลย
ครับ
หนักใจเนาะ
หลักใจบอกว่าให้ขี่ประคองประคองไป <laughs> แล้วประคองแล้วมันไม่รู้มันจะเกิดอะไรระหว่างทาง
ครับ แล้ววันนี้ที่เดินทางกลับมาล่ะ
ก็ตอนนี้เรามีน้ำมันเต็มถังก็ไปที่ปั๊มปตทแล้วก็ไปซื้อ <laughs> หัวฉีดมาหนึ่งขวดเติมมาก่อน
กลัวเลย
นะฮะกลัวเดี๋ยว
กลัว
มันจะ
นะครับคันนี้ค่าหัวฉีดก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับแต่ถามว่ายังใช้งานได้ไหมนะครับ ในงบประมาณที่จำกัดนะครับเราก็สามารถที่ต้องประเมินให้ลูกค้าด้วยว่าหัวฉีดนะครับที่เกิดปัญหาเนี่ยควรจะแก้ไขยังไงควรจะดูแลยังไงนะครับเราก็จะมีคำแนะนำนะครับจากทีมช่างให้กับเจ้าของรถอยู่แล้วนะครับวันนี้สบายใจเลย ขับได้ขนาดนี้ต้องยิ้มได้แล้ว
ก็โอเคฮะ
นะครับ เดี๋ยวเราต้องคุยกับพี่ผู้หญิงนิดนึงนะครับเพราะว่าเห็นไหมฮะอยู่ในตำแหน่งของคนขับนะครับอันนี้อยู่ตำแหน่งของเจ้านายสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
นะครับชื่ออะไรครับพี่
อ๋อชื่อไก่ค่ะ
ครับเดินทางมาด้วยกันเนาะนะครับมาจ่ายตังค์
ค่ะ <laughs>
<laughs> นะครับ
ไม่ก็คือเอารถมาเหมือนอย่างว่าคือแบบ เราเคยเอาไปทำอะเนาะแล้วทีนี้มันเหมือนอย่างว่า
ครับพี่
เหมือนหลอกหลอกตอดเราอะเรื่อยๆอะอือฮึแล้วทีนี้แบบ
ครับ
โอเคก็คุยกับแฟนนะถึงแม้ว่าจะไกลหน่อยนึงอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าแบบ เรามาซ่อมถือว่าถ้าคุ้มก็คือโอเคอย่างเงี้ยอือฮึคือเรา
ครับ
วิ่งทางไกลเนาะ
ครับ
เราก็อยากให้รถแบบเออมีประสิทธิภาพที่ดีอะไรเงี้ย
ครับก็เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับตอนนี้นั่งแล้วรู้สึกไงพี่ครับ
อุ่นใจ <laughs>
อุ่นใจ อุ่นใจขึ้นสบายใจขึ้นนะครับพี่
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับก็รถยนต์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่อง ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับอย่างรถคันนี้นาวาร่าคันนี้นะฮะ เป็นเรื่องเล็กๆเอง นะครับแต่จริงๆแล้วปัญหาของเจ้าของรถเองเนี่ยอาจจะใหญ่ มันใหญ่มากเพราะว่าหนึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะซ่อมอะไรเราจะทำอะไร นะครับแต่พอนำรถเข้ามาให้ทีมช่างนะครับตรวจสอบละเอียดนะครับก็จะมีการแนะนำว่ามีอะไรบ้างแล้วก็เห็นขั้นตอนในการดูแลรถด้วยก็จะทำให้เจ้าของรถรู้ว่าอ๋อมันไม่ได้ใหญ่อย่างที่เราคิดจริงๆนะครับแต่ดีอยู่อย่างหนึ่งว่าคิดให้ใหญ่ไปก่อน นะครับคิดว่ามันต้องเป็นหนักแน่อะไรเพื่อที่เราจะได้รีบเอารถมาดู นะครับก็ตอนนี้รถยนต์ก็ถือว่าใน ระดับหนึ่งเลยนะครับในการใช้งานที่สมบูรณ์
ครับ
นะครับก็ฝากดูแลในเรื่องของจุดอื่นด้วยถึงจุดหนึ่งนะครับหัวฉีดก็ต้องมาดูแลแล้ว นะครับตอนนี้ใช้รถไปก่อนนะครับใช้รถให้มีความสุขเลยนะครับทุกอย่างวิ่งเบาๆนะฮะรอบ 2,000 รอบนะฮะ ความเร็วแตะไปที่100แอร์เย็นสบายครับขับสบายนะครับก็ นาวาร่าปัญหานาวาร่าอยากรู้ไหมฮะสมาชิกอยากรู้ไหมครับว่าปัญหานาวาร่าเนี่ยคืออะไร
ว่ามาเลยฮะ
ปัญหานาวาร่าเนี่ยคือนาวาร่าเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,500 ซีซี นะครับ 2,500 ซีซี เขาต้องการแรงม้าที่สูงมาก นะครับเขาเลยใช้เทอร์โบที่ค่อนข้างใหญ่ นะครับทุกแรงอัดนะครับทุกแรงม้าที่เกิดขึ้นจะเกิดจากระบบเทอร์โบเราวนกลับเลยก็ได้ครับ เกิดจากระบบเทอร์โบนะครับคราวนี้สิ่งที่ตามมาก็คือการที่เราดูแลรถนาวาร่าไม่เต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นท่อร่วมนะครับ ID นะครับท่อเทอร์โบท่อ boost นะครับรวมถึง Vacuum ต่างๆนะครับและอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของนะครับระบบน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับจากหัวฉีด ถ้ามีการรั่วนะครับมีการรั่วแล้วน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปในห้องเครื่องยนต์ได้ สิ่งที่ตามมาคืออะไรฮะแกนเทอร์โบจะขาด เพราะว่าความหนืดของน้ำมันนะครับโดนเจือจางโดยน้ำมันดีเซล อันนี้คือปัญหาใหญ่เลยนะครับใช้งบประมาณในการซ่อมสูงแน่นอน นะครับ ย้อนกลับมาครับถ้าเราดูแลรถสมบูรณ์นะครับเช็คตรวจสอบระบบหัวฉีดระบบเครื่องยนต์นะครับสม่ำเสมอนะครับสังเกตในการใช้งานนะครับสิ่งพวกนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น นะครับแต่จุดอ่อนของนาวาร่าคือระบบเทอร์โบนั่นเอง นะครับแค่นั้นเองนาวาร่านี่คือจุดอ่อนของเขานะครับเราดูเองดูได้ดูเป็นสังเกตการขับขี่นะครับซ่อมนะครับอะไรบ้างนะครับหาทีมช่างหาช่างที่มีประสบการณ์นะครับหรือโทรมาที่ส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้เพื่อมาขอข้อมูลในการดูแลรถ
ครับ
เรายินดีที่จะให้ข้อมูลในการดูแลรถของท่านสมาชิกทุกคัน นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูล
ครับผม
ฝากไปด้วยนะครับส่งต่อได้นะครับส่งต่อได้นะครับ
นะ แนะนำการใช้น้ำมันด้วยครับ
น้ำมันเครื่องใช่ไหมครับหรือว่า
น้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันเครื่องด้วย
น้ำมันเชื้อเพลิง รถยนต์เอาอย่างไงดีเอารถยนต์รุ่นตั้งแต่ 2020 เลยไหมลงไป ผมแนะนำ
แต่ก่อนแต่ก่อนเติม B10 ไงครับ
ครับแนะนำอย่างนี้ว่า น้ำมัน B10 เนี่ยเหมาะไหมสำหรับรถยนต์ นะครับผมบอกเลยว่าน้ำมัน B10 เหมาะสำหรับเครื่องยนต์ที่เป็น Direct ยังไม่เป็น common rail นะครับ Direct มีอะไรบ้างครับก็ตระกูลนิสสันนะครับรุ่น นิสสันนะครับตัว ZD 30 ZD 27พวกนี้ใช้ได้หมดนะครับก็สามารถที่จะใช้ B10 ได้ B10 เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงที่ค่าออกเทนที่ต่ำนะครับค่าออกเทนที่ต่ำกว่านะครับถ้าเป็น B10 ขึ้นมาB7 ขึ้นมา B10 นะครับก็ค่าออกเทนจะสูงขึ้นนะครับน้ำมันจะสะอาดขึ้นนะครับ ข้อแตกต่างของน้ำมัน2ตัวนี้คือความสะอาดภายในระบบน้ำมัน
ฮะ
นะครับถึงจะใช้ B7 หรือ B10 ก็ช่าง ถ้าเจอน้ำมันสกปรกหัวฉีดก็น็อกได้เหมือนกัน การเลือกเติมน้ำมันนะครับ ควรเลือกนะครับน้ำมันที่สะอาดนะครับ เพื่อที่จะถนอมระบบปลายหัวฉีด ระบบเครื่องยนต์ให้อยู่กับรถเนี่ยนานที่สุด
ครับ
นะครับ มีลูกค้าท่านหนึ่งเล่าให้ผมฟังว่าผมใช้น้ำมันเนี่ยดีเซลเนี่ยผมใช้ตัวท็อปมาตลอดเลย ตั้งแต่ซื้อรถมานะครับ ถามว่าเครื่องยนต์เกิดปัญหาอะไรไหมก็เกิดปัญหา
อ่า
นะครับเขาบอกว่าผมใช้น้ำมันดีแล้วนะรถผมยังเสียเลย
เพราะอะไรฮะ
ผมบอกว่าเกิดจากการใช้งานครับ
อ๋อ
เกิดจากการใช้งาน เกิดจากการเสื่อมสภาพ ของรถยนต์นะครับ แต่เจ้าของรถเองบอกว่า ผมก็ใช้ดีหมดทุกอย่างนะ น้ำมันเครื่องก็ดีทุกอย่างก็ดีอะไรก็ดีหมดนะครับ แต่เกิดจากการใช้งาน อายุของการใช้งานนะครับ ก็เรื่องน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย รถคุณใช้ยี่ห้ออะไร รุ่นอะไร ระยะเวลาในการขับขี่อย่างคันนี้นะครับ 260,000 กว่ากิโลนะครับ ควรใช้น้ำมัน fully synthetic 100% ได้ไหม ใช้ได้ แต่เจ้าของรถจะตกใจครับ ตอนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง อ้าวทำไมน้ำมันเครื่องหายไปเป็นลิตรเลยนะครับ น้ำมัน fully synthetic นะครับ ก็คือสังเคราะห์ 100%เนี่ยนะครับ มันจะมีอัตราการระเหยค่อนข้างเร็ว
อ๋อ
นะครับ เครื่องยนต์ก็ต้องมีในเรื่องของแรงดันนะครับ เอาไอของน้ำมันเครื่องเข้ามาในชุด ID เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการหล่อเลี้ยงระบบฝาวาล์วเป็นวาล์วนะครับ ตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับ แนะนำนะครับ ระบบสมบูรณ์นะครับ สารเสริมประสิทธิภาพสารเคลือบวาล์วก็เป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้วาล์วแข็งตัวขึ้นนะครับ เสริมประสิทธิภาพของวาล์วให้ดีขึ้นด้วยนะครับ ตรงนี้รถที่มีการใช้งานมาเกิน 200,000 กิโลแล้วเนี่ยต้องมีการ set up วาล์วแน่นอนนะครับ ก็โอ้โหวันนี้ยาวๆเลยเรื่องเครื่องยนต์
ฮะ
<laughs> นะครับก็ดี
เป็นประโยชน์แก่
ครับ
สมาชิกที่มาติดตามด้วยนะ
ครับผมนะครับ ก็ตรงนี้ก็ คนที่ใช้นาวาร่าอยู่ ยังรู้สึกว่านาวาร่ายังเป็นรถ สร้างชีวิต นะครับ ต้องบอกว่ารถสร้างชีวิตนะ เพราะว่าไปไหนเราก็ต้องขับไปด้วย การดูแลถือเป็นสำคัญ มีปัญหาตรงไหนในนาวาร่าปรึกษาใหญ่ยนต์จูนนิ่งเรามีคำตอบ มีขั้นตอนการแก้ไขนำรถมาตรวจสอบนะครับ เราให้เจ้าของรถได้ตรวจสอบด้วยนะครับ เจ้าของรถก็จะรู้ไปด้วยว่า อ๋อ ไอตัวนี้มันคืออะไร หน้าที่ของมันทำอะไรนะครับ จุดอ่อนของรถคันนี้คืออะไรนะครับ จุดแข็งคันนี้คืออะไรนะครับ จุดแข็งอยากรู้ไหมฮะ รู้จุดอ่อนไหมฮะ จุดแข็งของคันนี้คืออะไร
ฮะ
นะครับ ความถึกครับ
ใช่
ถึกทนอึดนะครับ ต้องยกให้เขา
ครับ
นะครับ แล้วอัตราการเร่งนี่ถือว่า 3,000 ในหลาย ๆ รุ่นนะครับ กิน 2,500 ในนาวาร่านี่ยากมาก นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับสมาชิกนะครับ การขับขี่รถบนท้องถนนก็ขอให้ระมัดระวังนะครับในการเดินทางนะครับ ตรวจสอบเครื่องยนต์นะครับ ระบบต่างๆ ภายในรถยนต์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเตรียมความพร้อมของเจ้าของรถคนขับด้วยนะครับ เพื่อการเดินทางที่ปลอดภัยนะครับ วันนี้ก็ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเราทำคลิปวิดีโอยาวนิดนึงนะครับ เพื่อจะส่งต่อให้สมาชิกนะครับ แล้วก็จะส่งนะครับนิสสันนาวาร่าจะกลับแม่ฮ่องสอนหรือจะกลับปราจีนครับ
มาจีน
จะกลับปราจีนนะครับ เราจะส่งนิสสันนาวาร่าคันนี้กลับปราจีนบุรีครับผมวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ